ประเทศอังกฤษสวรรค์ของชาว vegan นะครับ หรือเป็น vegan destination นะว่าคนที่ทาน vegan เนี่ยต้องไปเที่ยวประเทศอังกฤษให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ จากผลการสำรวจของเว็บไซต์ World Animal Foundation นะครับเขาตรวจสอบพบเจอว่าจากประชากรอังกฤษ หกสิบเจ็ด ล้านคนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีถึง สอง ล้านคนที่ทาน vegan ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ ซึ่งมันทำให้เราจินตนาการเห็นถึงเมนูอาหารถึงร้านอาหารถึงวิถีชีวิต ถึงสิ่งต่างๆที่ชาว vegan จะมีความสุขและเพลิดเพลินกับการกินได้นะครับ คราวนี้เขาวิจัยลึกลงไปอีกครับว่าแล้ว สอง ล้านกว่าคนเนี้ยทำไมถึงเลือกที่จะเป็น vegan กลุ่มวิจัยเขาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าคน สามร้อย คนประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าเหตุผลข้อที่หนึ่งเลยที่เลือกเป็น vegan เพราะว่าไม่อยากทารุณกรรมสัตว์ เหตุผลข้อที่สองครับ เขาบอกว่าก็ไม่อยากทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์ หรือว่าไม่อยากใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลย เหตุผลข้อที่สามบอกว่าเป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ ด้วยสามเหตุผลหลักๆแบบนี้นะครับ เลยทำให้ชาวอังกฤษหันมาทาน vegan กันเยอะขึ้นครับ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับ เพราะเหตุผลอะไรทำให้คุณถึงเป็น vegan หรือกินมังสวิรัติหรือทานเจครับ คอมเมนต์มาแชร์พูดคุยกันได้นะครับ